เซ็นทรัลศรีราชา แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวชลบุรี
เซ็นทรัลศรีราชาก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ อยู่ติดกับทะเลเลย ใกล้ๆกับเกาะลอย หรือว่าสะพานเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีนั่นเองค่ะ ในวันหยุดว่างๆ ก็เหมาะมากๆสำหรับการพาครอบครัว คนพิเศษ หรือว่าน้องหมาน้องแมวมาเดินเล่นค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีมุมถ่ายรูปสวยๆ เยอะมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยคือ Tiger และก็ Neko Sculpture นะคะ เป็นรูปปั้นแมวกวักขนาดใหญ่ แล้วก็รูปเสือที่เป็นแนวศิลปะร่วมสมัยค่ะ น่าถ่ายรูปด้วยมากๆ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Giant Digital Christmas Tree ค่ะ เป็นแลนด์มาร์คสุดอลังการด้วยต้นคริสต์มาสยักษ์สูงกว่า 17 เมตรเลย ซึ่งจะอยู่ที่นี่นะคะถึงเดือนมกราคมปี 65 ค่ะ แถมที่นี่นะคะยังมีสินค้าแบรนด์ดังให้เลือกช็อปกันอย่างจุใจอีกด้วย ยิ่งช่วงเปิดห้างใหม่ๆแบบนี้นะคะ แต่ละร้านก็จะมีโปรโมชั่นลดราคากันเยอะมากๆเลยค่ะ และ JIB ก็มีสาขาใหม่อยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะ แถมมีโปรโมชั่น Grand Opening ใครที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์ หรือว่าอุปกรณ์ Accessory อยู่ ที่นี่ก็มีครบเลยค่ะ แถมยังมีพนักงานสุดน่ารัก ที่พร้อมให้บริการและคำปรึกษาอยู่ด้วยนะคะ ชาวศรีราชาที่ขับรถผ่านไปผ่านมา ยังไงก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันได้นะคะสำหรับครั้งหน้า JIB จะมีเปิดสาขาที่ไหนอีก ฝากติดตามกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้แอร์ต้องขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะ บ๊ายบาย